โอ้ สวยมาก โอ้โห ทุกคน สวยมาก โอ้ บอกได้คำเดียวว่าสวยมาก ต่อกันค่ะ โอ้โห สวยจัง สวยอีกแล้วพี่น้อง ปอด สวยมาก โอ้ย เอ้ย สวยมากค่ะทุกคน โอ้โห เยอะมากดู เยอะมาก เก็บตรงไหนก่อน เก็บตรงไหนก่อน เก็บตรงนี้ค่ะ เริ่มต้นด้วยตรงนี้จ้ะ อุ้ย แสงไม่ค่อยดีเลยค่ะทุกคน แสงแดดบ่ค่อยงามเลย เก็บยาวๆ เก็บยาวๆเลยจ้ะ ปัดทุ ดอกเล็กๆ เก็บบ้างไม่เก็บบ้างนะจ๊ะ อย่าว่ากันหลายเถอะ เอ้ย ไม่สามารถเก็บให้ถูกใจทุกคนได้นะจ๊ะ พุ่นน่ะ ลายโพดโพ โอ้ย สุด สุดอลังการ สุดๆไปเลยนะจ๊ะ ปาดโท บูท เจอบ่ งามบ่ปัดโท อันนี้แก่แล้วเก็บบ่ได้ เก็บบ่ได้จ้ะ อุ้ย แตกเลย ขาสั้นจะเก็บยากเนาะ โอ้โห อุ้ย หัก ขอโทษทีค่ะหักค่ะ หักเลยหักเลย อุ้ย โอ้จะเละหมดเลย เละหมด ลืมเห็น มัวแต่มองระยะไกลลืมเห็น ระยะใกล้ ปัดโทษทุกคน เริ่มใหม่ นี่มันเล็กทั้งนั้นเลย เล็กมาก เล็กจนแบบว่า ไม่อยากเก็บจ้ะ เอาแต่ดอกใหญ่ๆไป เล็ก เล็กมากก็ขี้เกียจไปทำความสะอาดอีกทุกคน อุ๊ย เอ้ย โอ้ยทุกคน นั่งพักแป๊บ เอ้ย นั่งพักแป๊บจ้า มาจ้าทุกคน เออผลไม้ลิงงอนอะ ผลไม้สีแดงๆอะทุกคน เขาเริ่มออกอีกแล้วนะบลูเบอรี่ยังไม่หมดเลย ผลไม้สีแดงออกอีกแล้ว งึดลาย งึดลายจ้ะ นี่ ปัดโทษ เก็บยังไงนี่ โอ้โห โอ้โหโอ้โห กบไว้ So ฝรั่งเห็นเห็ดอีกแล้ว โอ้โหอยู่ในโพรงนะ ใครจะไปเก็บอ่ะอย่างนั้นอ่ะ <laughs> อยู่ในโพรง อยู่ในโพรงไม่เก็บจ้ะ ฝรั่งก็เจอทุกคนโอ้เยอะแยะ เห็ด ไปตามหานางไม่ทันหรอกค่ะ นางวิ่งเก็บวิ่งผ่านอยู่นั่นแหละ นางเก็บบ้างนางไม่เก็บบ้างนะคะทุกคน อันไหนเล็กมากนางก็ผ่านๆเอา เจ๊ก็ไปเดินเก็บตามเธอ <laughs> เอ้ยมาเด้อพี่น้องคะเก็บน้ำกัน เอ้ย เห็ดอะไรจะเยอะแยะขนาดนั้นเห็ดสวีเดนพี่น้อง ดูเดี๋ยวเปิดดูสิโอ้โห ดูนะ โอ้โห โอ้โห ขานางอะ ขานางใหญ่มาก มีสองคนผัวเมียเดินเข้ามา แต่ไม่รู้ เขาเดินไปทางไหนกันไม่รู้เนาะ ส่วนเราก็ จะยุ่มยุ่มกันอยู่แถวแถวนี้ นู่นทุกคน นู่นค่ะ นู่นเดี๋ยวไปดูกัน ไป เดินไปด้วยกันจ้ะทุกคน เดินดูป่าไปด้วยกันเนาะ ป๊าดพี่น้องเห็ดนี่ ดูเห็ดนี้ โอ้ ป๊าด พี่น้อง คอยยืนเห็ดยัง <laughs> ยืนดูรอบๆ ยืนดูรอบๆบรรยากาศ <laughs> โอ้ยงงงงคือกัน มองบรรยากาศไปรอบๆนะจ๊ะ ลมเย็นเย็นวันนี้ ฝนก็ไม่ตกแต่บรรยากาศดีมากมันไม่ร้อน ควรเตรียมน้ำเข้าป่าเยอะๆนะจ๊ะทุกคน หิวน้ำ หิวน้ำบ่อย เราเดินป่าเนาะ เดินป่าก็โอ้ยอันนี้เน่าแล้ว ไม่เอาจ้ะ อุ้ย ดูทุกคน ดู ใหญ่มาก สุดยอดอะ กลับมาเอาเห็ดในบ่อในหลุม คือเก่า เออ เออฮือฮือ นี่ หูได้ตั้งหลายดอก ฝรั่งเริ่มเหนื่อยแล้วทุกคน <laughs> ฝรั่งฝรั่งเริ่มเหนื่อยแล้วเริ่ม เริ่มนั่งแล้วชิลแล้วทุกคน ได้เยอะแล้วล่ะค่ะ ได้เยอะแล้วเอ้ยโอ้ย ได้พอปริมาณแล้ว เจ๊เห็นหลายๆท่านไปเก็บโอ้ยเขาเก็บขายได้กันเนาะ เก็บเยอะจริงๆขยันจริงๆคนไทยเรานี่อยู่ที่ไหนไม่อดตายนะทุกคน มาพร้อมกับความขยัน โอ้ย นี่ค่ะ เยอะมาก เยอะจริงจังค่ะ สวยด้วยนะดอกมีแต่สวยๆ โอ้โห ไม่มีคำว่าผิดหวัง ไม่มีคำว่าผิดหวัง จริงๆ ตรงนี้อีกหน่อยจ้ะ โอ้ย โหแดดอะ สังเกตแดดแดดทุกคน แดดอย่างแรง โอ้โหอันนี้แก่มากเลย ได้ดอกเดียว ดอกเดียวอย่างเฟี้ยวจ้ะ ทุกคนดูเป็นชั้นทุกคน เป็นชั้นเลยจ้า เป็นชั้นลอยป้า ดูเป็นชั้นลอยเลย ดูเป็นชั้นลอยเลยพี่น้อง จัดค่ะ นี่ จัดไปจ้า โอ้โห โห ได้ทั้งหมดไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้ สวยมาก โอ้โห สวยจริงๆค่ะ โอ้โห โอ้โห ทุกคน สวยมาก โอ้ บอกได้คำเดียวว่าสวยมาก สวยจริงๆ โอ้โห สวยจริงๆค่ะ สวยไม่บรรยะบรรยัง ดอกใหญ่จริงๆ โอ้ย เดี๋ยวขออนุญาต เอา เชื้อไว้ อุ้ย นี่ ปฏิโท โอ้ย ทุกคน Vad sa du? Ja, kan vi ta det sen? Kan vi ta här? นี่ทุกคน ดู เต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดแล้วก็ตะกร้าก็ ดูตะกร้าค่ะ ตะกร้าเต็มอีกแล้วค่ะทุกคน โอ้ เต็มอีกแล้วครับ เดี๋ยวให้ฝรั่งจัดจัดการ ฝรั่ง kan du öppna den? Kan du lyfta dem ut? เต็มหมดแล้วค่ะทุกคน ทำไงอ่ะ <laughs> มาเอา เอาเลยเก็บแล้ว เออใส่ไป สวยมากทุกคนดู ดู ไงเอา โอ้โห สวยมาก จ้ะ สวยนะ ปีแห่งเห็ดจริงๆทุกคน ว่าปีที่แล้วเยอะแล้วนะ ปีนี้เยอะยิ่งกว่า ปีนี้เยอะยิ่งกว่า โอ้ย สุดซิดสุดซิดนะจ๊ะ สุดซิดนะจ๊ะ พลันเทียระสวยๆในตะกร้า บอกปลูกใส่ตะกร้าสวยๆนะ เพราะว่าตะกร้าไม่ไหวแล้วทุกคน ลืมแพลน B ค่ะทุกคนค่ะ อันนี้สวยเหมือนกันเนาะ สวยมากเลยค่ะทุกคน อันนี้ได้ไหมเนี่ย
Nah.
<laughs> โอ้โห สวยมากทุกคน ตะกร้าเต็มแล้วพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะต้องได้กลับบ้านแล้ว นู่นเลยค่ะ โอ้ย สวยจัง สวยจัง โอ้ย ใครได้เก็บเห็ดก็จะสนุกสนานกันไปเนาะ อันนี้น่าจะเห็ดแห้งแล้วมันโดนฝนแล้วก็เขาก็ฟื้นขึ้นมาน่ะทุกคน คาดว่าอย่างนั้น โอ้ เก็บต่อไปเรื่อยๆค่ะทุกคน <laughs> โอ้ย ตะกร้าก็เต็มแล้วนะจ๊ะ แต่ก็เห็นก็เก็บไป ตามทางเรื่อยๆจนกว่าจะถึงรถ นะจ๊ะ อยากรู้ว่า เห็ดแถวอื่นเยอะบ่เนาะ ฮะ <laughs> สำรวจเห็ดที่รัก ฝรั่งถามขึ้นไปทำอะไรบนนี้ <laughs> ฮะ นู่น นางอยู่ข้างล่างภูเขานู่นน่ะ นางอยู่ข้างล่างภูเขา เจ๊ขึ้นมาสำรวจเห็ดฝรั่ง มีอยู่ค่ะทุกคน นู่นไงเหลืองๆ นู่นเหลืองๆเหลืองๆ มีอยู่ค่ะ งานนี้ถ้าไม่ออกจากป่าก็ ไม่เลิกเก็บสักทีหรอกค่ะทุกคน วันหลังค่อยมาเก็บใหม่ <laughs> ฝรั่งบอก <laughs> เธอจะปีนขึ้นไปทำไมข้างบน <laughs> ขึ้นมาสำรวจเห็ดก็เจอเห็ดนะคะทุกคน ขึ้นมาสำรวจเห็ด <laughs> ก็ไม่ได้ขึ้นมาหยัง เอ้าทำไมขึ้นมาไวจัง ดูเข้ามาฟฟุต
Vi kunde inte låta bli, va?
ก็มาสำรวจเฉยๆ มาเอา energy ออก <laughs> เดินดูก่อนค่ะ <laughs> Kom till pappa. <laughs> ได้สวยมากเลย โอ้โห สวยเนาะ สวยมากทุกคน <laughs> Kom till pappa. อะไรอะ
Äh, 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 äh.
ฮะ Var hittar du den? โอ้โห โอ้โห มีซ่อนทุกคน โอ้โห มีซ่อนมอส <laughs> มีอยู่ใต้มอสด้วยอ่ะ ใช่ไหม เก็บทุกปีกรีดทุกปีอะค่ะทุกคน Älskling, det är snigel. Här, små snigel.
Låt den vara bara.
ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาเนี่ยเนี่ย ta bort.
Det är bara, det är bara att ta bort den.
Ta bort. โอ้โหทุกคนดูโอ้เยอะมากเลย โอ้โหโอ้นู่นนะปะเตโท
โอ้ย
ไม่ชัดเลย ไม่ชัดเลยจ้า โอ้โหแดด แดดจ้ามาก เฮ้ย คุกเข่าเก็บ โอ้ยลุกก็ลำบากจ้า ไปต่อจ้า ไปต่อจ้า ทุกคนนู่น เห็นไหม นู่น นี่ เห็นเปล่า นู่น เห็นไหมฝรั่งวิ่งไปแล้วทุกคน Spring inte, spring inte. <laughs> บอกฝรั่งว่าอย่าวิ่ง อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง ทุกคนดูเห็ดฝรั่ง โอ้โห เต็มเลยค่ะ นู่นนะทุกคน ไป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  บอกฝรั่งอย่าวิ่ง อย่าวิ่ง เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวตกหลุมแล้วตะกร้ามันจะพังเอาทุกคน เยอะอยู่จ้ะ พอได้อยู่นะ พอได้อยู่จ้า ไป เก็บกลุ่มนี้กลับบ้านกันดีกว่ามั้ง หรือว่าไง ฮะ โหนั่นน่ะ ล้นเลยค่ะทุกคน ล้นเลยจ้ะ ให้นางเก็บ <laughs> ช่วยยืนให้กำลังใจ <laughs> ให้นางเก็บไปจ้า นางเห็นแล้วนางพูดไม่ได้ นางนางบอกว่าตะกร้าเต็มแล้วนางจะไม่เก็บแล้ว อืม นี่จ้ะ อ่ะ เยอะไหมสวยเนาะ แล้วใส่ยังไงไม่รู้ค่ะทุกคน วันนี้ไม่มี แพลนให้นางเก็บไป เห็นแต่ระยะไกลเลยค่ะ คือคลานทำไม <laughs> ทำไมไม่ย้ายตัวเอง มาเพื่อคลิปเปอร์ <laughs> ไปค่ะทุกคน ทางกลับบ้านทุกคน เก็บทางกลับบ้าน